สวัสดีค่ะผมตำชาใช้นะคะวันนี้เรามาเล่นเกม sakuraschoolsimulator ค่ะวันนี้เราเป็นตัวสีฟ้าเอไปเริ่มกันด้วยลืมให้บอยเป็นตัวสีฟ้า อีกชั่วโมงหนึ่งก็ตัวสีฟ้าแล้ว อันนี้เป็นสีขาว อันนี้ก็เป็นสีนี้ อันนี้ สีอันนี้วันนี้เอาสีอะไร อันนี้ก็ต้องเป็นสี ฟ้านี้ เอาสีฟ้านี้สิ ได้อยู่ ขีดขาเลยนั่นเนี่ยบอย เหมือนจริงเลย ก็สวยรสติ มีตำรวจตัวที่เป็นสีฟ้าไปด้วย เด็กกระโดดด้วย เฮ้ย ไม่เอาว่ะ บอยก็สวยแล้ว อันนี้ตัวสีฟ้าไม่ค่อยเข้มนะ เอาสีฟ้าอะไรก็ได้ เอาสีฟ้านี้ด้วยกัน อุ้ยสีฟ้าสวย ลายเปลี่ยนสีปุ๊บ ก็ลืมเลย โอ้ยก็ จุนยากจัง จัดตัวเสร็จนะ มาเร็วๆ แม่เป็นคนทำสิฮัลโหลนี่เป็นสีฟ้าเลยนะ เนี่ยสีฟ้า นี่สีฟ้าครับไม่ใช่สีฟ้า นี่ สีฟ้า แล้วก็จะกดไปมานะ อันนี้เอาไว้ปุ่มให้สลับกันนะ อามีเปลี่ยนผมได้ แมวต้องเปลี่ยนผมได้ แมวมีชีวิต เขาไม่มีอะไรจ้า เนี่ยบ่มีผม นี่เราก็ต้อง เพื่อนวันนี้ฉันต้องไปทำงาน โอ้ไม่ แต่งตัวสวยแล้วจะไปแต่งตัวลีลาอีก เข้ามาหลบได้ลีโก เธอปิดหน้าสักแล้วโอ้ย ถ้าอย่าไปตรงนั้น อุ๊บเอาไว้ โอ้โห เธอมาหลบอยู่นี่ก่อน จุดนี้จะไปไหน ไปไม่ได้อะทุกคน แล้วดู แต่มาสวยแล้วนะ ไปย้อมสีมาหรือเปล่า โอ้ my god โดยที่ฉัน แล่นอยู่รถอยู่ ก็ต้องรถ ไปจ้า ผู้หญิงไม่ใช่หรือผู้ชายใช่ไหม ตำรวจจะไม่ได้ อ๋อ แอบเหมือนผู้ชายเลยนะเรา และย้อมสี เขาไม่มีให้ย้อมสีหรอกเราเนี่ย ฝากเอาไว้หน่อยนะคะอุ๊ยเอ้ย ได้ไป อะไร ให้ลูกค้านอนแบบนอนนะ เสมอ สมองนี้สวย แม่เอาสมผมเดิมนะ อุ้ย สมผมเคยใช้ ที่เราเคยใส่ชมพู นี่ โอ้โหทรงผมสวยจะตาย ไม่ใช่ชมพูนี่อดนานะ ต้องเอาผมสั้นนี้ เคยบอกว่าผมสั้นผมสั้น เอาผมสั้นเนี่ย จะมีชีวิตผู้หญิง จะเดินตามแบบเขา เติมแบบนี้เนี่ย มันเดินไปข้างนอกแล้ว อ๋อ มันต้องต่อหลังคนอื่นไหม ไม่เป็นไร เนี่ยเดินแบบนี้ เดินแบบนี้นะทุกคน เดินแบบนี้ คนเดินแบบเราจะจบคลิปแล้วนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด subscribe กดดิ่งไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Namcha Ai channel ค่ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ